สวัสดีค่ะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้สะดุดเมื่อกี้สะดุดลบไปแล้วนะคะ ทุกคนเจอกันนะคะ เจอกันวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Jumbunja หงเวียงจันทร์บน Facebook ไลฟ์ส่วนตัวนะคะ วันศุกร์ศุกร์ทั้งวันนะคะวันศุกร์ศุกร์ทั้งวัน ก็เดี๋ยวมาเติมพลังค่ะ เติมความสดชื่นหิวหวาน หิวหวานก็ต้องจัดกาแฟเอสพลัสซองม่วงไปเลยนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าตั้งกล้องไลฟ์แล้วแหละ ตั้งกล้องไลฟ์แล้วแต่ว่า <laughs> ปวดอื้อเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำฉุกเฉินเลยนะจ๊ะ ก็ออกกำลังกายอยู่เมื่อเช้า พี่สาวบอก โปรตีนซองหนึ่งอยากมี LS เหมือนน้องจ๋าฟาดไปเลยนะคะ อยากมี LS เหมือนน้องจ๋าฟาดโปรตีนไปซองหนึ่งนะคะ พี่กินแล้วพี่ออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานอาหารที่มันแบบไม่ติดมันน่ะไม่เป็นของทอดไม่เป็นของหวานอะไรเงี้ยพี่ก็จะลงไวมากๆเลยนะคะ จะได้หุ่นที่มันแบบฟิตเฟิร์มกระชับนะคะ ทุกคนแล้วก็มีวินัยออกกำลังกายนะคะ มีวินัยออกกำลังกายพี่สาวบอกโอเคเลยเดี๋ยวพี่จะพยายามลดนะคะ เพราะว่าคือพอพี่เขาน้ำหนักขึ้นน่ะเขาเริ่มมีอาการปวดขาปวดหลังนะคะ ทุกคนปวดขาปวดหลังเขาบอกว่าสุขภาพเขาไม่ค่อยดีเลยนะเขาเห็นที่ตัวจ๋าเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือส่องมาอยู่2เดือนส่องมาอยู่2เดือนแล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงเยอะมาก พี่แกก็เลยตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจเอาโปรตีนนะคะ โปรตีนธัญพืชออร์แกนิกของเราไปลอง1ซองเลยนะคะ ทุกคน พี่ไม่ผิดหวังหรอกนะคะสำหรับสายสุขภาพนะคะไม่มีคือโปรตีนไม่มีแป้ง แล้วก็โปรตีนไม่มีไขมัน โปรตีนไม่มีสารเคมี เป็นโปรตีนธัญพืชล้วนๆเลยนะคะ และปลอดภัย 100% แน่นอนเลยนะจ๊ะพี่สาวคนสวยนะคะ ก็เพิ่งจะไปส่งพี่เขาเสร็จนะคะ แล้วก็ทำธุระคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็แวะเข้ามาบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกคนนะกดไลค์3รอบเนี่ยกว่าจะได้อะกดไลค์3รอบกว่าจะได้เลย เจอกันตอนบ่ายวันศุกร์นะคะ ทุกคนยังไม่บ่ายสิเที่ยง53นาทีนะคะ มาพักเบรกจิบกาแฟกันนี่ติดหวาน ติดหวานขับถ่ายมีปัญหาติดหวานขับถ่ายมีปัญหา S Plus Coffee ตัวนี้นะกาแฟซองม่วงที่จ๋ากินทุกบ่ายๆเลยนะคะก็ช่วยให้เราตัวช่วยสำหรับคุมหิวอิ่มนานนะคะ เพราะว่าในซองม่วงนี้มีแอลกลูตามีนนะคะ ลดความอยากแป้งและน้ำตาลนะคะ ทุกคนนะสำหรับสายสุขภาพคือจ๋าแนะนำเลยนะคะ คือจ๋าแนะนำเลย อยากจะให้ทุกคนเลี่ยงความหวานเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงผลไม้สุกนะคะเพราะว่าในเนี้ยน้ำตาลคือสูงมากๆเลยนะคะความหวานน่ะมันทำให้เราแก่เร็วทุกคนไม่มีใครอยากแก่ก่อนวัยนะคะแล้วก็ เราอยากจะดูสาวดูดีตลอดเราก็เลี่ยงความหวานแล้วก็ออกกำลังกายเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์เลือกของสิ่งดีๆเข้าร่างกายของเราทุกคนนะไอ้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะเกิดจากเราอ่ะหยิบเข้าใส่ปากทั้งนั้นเลยนะคะหยิบเข้าใส่ปากเนี่ยทั้งนั้นเลยนะทุกคน ของทอดของเค็มของหวานฟาสต์ฟู้ด พวก เค้กขนมปังเนยเทียมอะไรพวกนี้ไขมันทานมันก็เยอะกินเข้าไปมันก็จะทำให้เราเกิดโรคเบาหวานไขมันความดันนะคะทุกคนนะ ถ้า คืออย่าง คือน้ำตาลเนี่ย มันทำให้เกิดโรคเยอะนะคะเมื่อเกิดโรคแล้วเราถอยยังทันทุกคนเราถอยยังทันนะคะเราถอยยังทันกินน้อยลงนะกินน้อยลงช่วงนี้หน้าผลไม้เยอะด้วยทุเรียนด้วยมะม่วงสุกด้วยโอ้ยอร่อย <laughs> ก็เลือกกินให้มันน้อยลงนะคะกินแล้วเราก็ออกกำลังกายเผาผลาญมันออกไปนะคะเผาผลาญมันออกไปทุกคน โปรตีนพืชอะกินไปเถอะทุกคนมันไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่เป็นเน่าเสียในท้องของเราอะเพราะว่า มันย่อยสลายได้หมดนะคะหลังจากที่เรากินไปนะคะโปรตีนนะคะคือโปรตีนอะมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะทุกคนนะ ทุกวันนี้จ๋าก็ตื่นเช้ามาอัดโปรตีนไปเลยจ๋าอัดไปมื้อเช้า3แคปซูลตั้งใจว่าจะไลฟ์สดทักทายคุยกับเพื่อนๆเลยมื้อเช้าก่อนออกกำลังกายนะคะ ปวดอื้อเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนปวดอื้อเข้าห้องน้ำ เสียนั่นไปเลย <laughs> ก็เนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่แก้ปัญหาตรงจุดของจ๋ามากๆเลยนะคะตรงจุดมากๆเลยคือเราก็อ้วนแบบ อ้วนเยอะ อ้วนสะสมอ้วนระบบเผาผลาญพังเป็นโยโย่เอฟเฟกต์คือหลายตัวมากๆเลยนะคะ เดือนแรกได้ปรับสมดุลของร่างกายนะคะเดือนแรกได้ปรับสมดุลของร่างกายซื้อมากินซองแรกเนี่ยจ๋าก็น้ำหนักไม่ได้ลงน้ำหนักไม่ได้ลงแต่ว่า สัดส่วนมันกระชับมากๆสวัสดีค่ะเพื่อนฝนสวัสดีค่ะทักทายตอนบ่ายค่ะจิบกาแฟซองม่วงของเราจ๋าหิวหวานนี่จัดไปเลยนะคะซองนี้เอาอยู่นะคะทุกคนเอาอยู่มากๆเลยนะ แก้ปัญหาส่วนที่เป็นเนื้อเหลวพุงย้วยอะทุกคนพุงย้วยห่วงยางรอบเอวอย่างเงี้ยนะคะใช่ค่ะเอสพัทอร่อยเอสพัทเย็นสดชื่นเลยนะคะเอสพัทเย็นก็สดชื่น เพลหุ่นไม่กระชับ หน้าท้องยื่นย้วยออกมาเงี้ยโอ๊ยเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาพวกเนี้ยคือจ๋ามีครบหมดเลยนะทุกคนจ๋ามีครบหมดเลยกว่าต่อจนกว่าจะมาเจอตัวเนี้ยมันก็หลายตัวลองอันไหนว่าดีอะเราก็ซื้อมากินแหละผู้หญิงทุกคนนะอยากมีหุ่นที่สวยฟิตเฟิร์มกระชับใช่ไหมผู้หญิงทุกคนอยากมีหุ่นที่ฟิตเฟิร์มสวยกระชับแต่เราเลือกผิดไงเราไปเลือกยาลดความอ้วนซึ่งมันลงเร็วลงเร็วแล้วลงไวไอ้ส่วนที่ลงไปอ่ะ มันก็คือน้ำในร่างกายเราแล้วมันทำให้เราเหี่ยวเราย้วยนะคะเหี่ยวย้วยไม่สวยไม่กระชับ ไขมันก็ไม่ลงนะคะไขมันก็ไม่ลง ใช่ค่ะกินโปรตีนต้องใช้เวลาพอมาเดือนที่2จ๋าลงไปเลยนะทุกคน 3-4 กิโล มีวินัยออกกำลังกายปฏิบัติตามที่เพื่อนฝนแนะนำทุกอย่างเธอดื่มน้ำเยอะๆนะให้ได้วันละ 2-3 ลิตรแล้วก็หาเวลาออกกำลังกายนะหาเวลาออกกำลังกายตัวจ๋าเนี่ย กินครบ3มื้อกินครบ3มื้อแล้วไม่แล้วคือกินอาหารที่โซเดียมสูงมากนะคะจ๋าชอบปิ้งย่างหมูกระทะอะไรเงี้ย แต่เราหลังจากกินเสร็จเนี่ยจ๋าก็พักประมาณ1ชั่วโมงทุกคนจ๋าอยากแนะนำทริคดีๆให้เพื่อนๆที่เอาไปกินแล้วแบบท่านเราก็ทำแบบเธอเราก็กินปิ้งย่างทำไมเราไม่ลงทำไมเราบวมขึ้น นะคุณลืมตัวนี้ไปหรือเปล่าหลัง1ชั่วโมงจ๋าอยากแนะนำให้ลูกค้าเดินออกกำลังกายเดินออกกำลังกายเพื่อให้มันขับเหงื่อออกเพราะว่าเรากินโซเดียมไปโซเดียมมันทำให้ตัวเราบวมนะคะทุกคนในน้ำจิ้มในหมูหมักหมูกระทะที่เรากินเนี่ยโซเดียมคือเยอะมากๆเลยนะคะ คือจ๋าอัดโปรตีนไป3แคปซูลตอนเช้าออกกำลังกายรอบหนึ่งแล้วนะคะประมาณ10โมงอ่ะจ๋าได้กินมื้อเช้าละมื้อเช้าจ๋าก็กินประมาณ10โมงพอมื้อเที่ยงอาจ๋ายังไม่หิวเลยตอนเนี้ยแต่จ๋าอยากหวานมันรู้สึกเพลียๆจ๋าก็จัดเอ็ดพายคอฟฟี่ไปเพื่อเติมความสดชื่นนะคะเติมความสดชื่นคือติดหวานคุมหิวอิ่มนานดูแลเรื่องสุขภาพตัวเนี้ยนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างเลยมันไม่มีน้ำตาลมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเลยนะคะในซองนี้ ครีมเทียมก็ไม่มีเพราะว่าเขาทำจากน้ำมันมะพร้าวมันไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเราจะได้ไม่ต้องเป็นไขมันความดันเบาหวานและซึ่งจะ ทำให้เราเกิดโรคอีกมากมายเลยนะคะโรคหัวใจตามมาและโรคไตตามมาและกินยาเยอะตับตามมาอีกนะคะทุกคนนะก็นี่แหละเลือกสิ่งที่มันเป็นออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติเข้าร่างกายเราดีกว่านะเพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงจะได้อยู่นานๆยาวๆจะได้ดูดีดูดีดูสวยแข็งแรงนะคะทุกคนดูดีดูสวยแข็งแรงนะเรามารักตัวเองมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพของเรานะคะได้กับตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะทุกคน จ๋าอยากแนะนำทุกคนเลยว่าคือเราอะ กว่าจะเปิดใจลองอะก็ 2-3 เดือนแล้วกว่าจะเปิดใจลองหลังจากที่เพื่อนแนะนำมานะคะ ทุกคนนะพอเปิดใจลองแล้ว คือเดือนแรกเราก็ไม่ได้ลงนะคะ เดือนแรกเราไม่ลงแต่ว่าเราสัดส่วนกระชับมากเราวัดไว้เลยนะ สัดส่วนจ๋าแบบกระชับมากๆเลยทุกคน พอเดือน2เดือน3มันลงไปตอนนี้จ๋ากินไป6เดือนหายไป14กิโลนะคะ หายไป14กิโลคือสัดส่วนแบบมี LS ทุกคนมี LS พุงอะพุงหน้าท้องอะหน้าท้องหลังผ่าทุกคน โอ้ยบวมบวมและใหญ่มากจ๋าก็ออกกำลังกายตามคลิปใน YouTube อะเอ้ยเมื่อเช้าจ๋าก็ออกสร้าง LS สร้าง LS หน้าท้องแบนราบทุกคนนะ ทำตามคลิปเนี่ย5นาที8นาทีทุกคนได้ทำทุกวันทุกวันมันเป็นวินัยนะคะ เป็นวินัย เรามีตัวช่วยดี ตัวช่วยดีมีชัยไปกว่านะคะ ตัวช่วยดีมีชัยไปกว่า เป็นโปรตีนปั้นหุ่นนะคะ เป็นโปรตีนปั้นหุ่น อัดเข้าไปเลยนะคะ อัดเข้าไปเลย แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ทุกคนดื่มน้ำเยอะๆให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนะคะ โปรตีนอ่ะมันจะช่วยดึงไขมันเก่าของเราอ่ะ ออกมาเผาผลาญ ช่วยดึงไขมันเก่าของเราออกมาเผาผลาญ แล้วก็ ทำให้เรา ไม่ค่อยอยากหวานเท่าไหร่ แล้วก็อิ่มนานด้วยนะคะ อิ่มนานไม่อยากหวานอิ่มนานได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ได้สุขภาพที่ดี เมื่อก่อนเนี่ยจ๋าก็ติดหวานนะกินติดหวาน เป็นคนที่กินอาหารหวานด้วยซ้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวเงี้ยจะใส่น้ำตาลเป็นช้อนเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้ห่างไปได้เลย อย่างเมื่อก่อนกินเค้ก ชงกาแฟ อย่างเมื่อก่อนกินเค้กปอนด์หนึ่งเนี่ยจ๋าต้องมี 3-4 ชิ้น ทุกวันนี้ จ๋าเค้กชิ้นหนึ่งอย่างเค้กวันเกิดอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณคำสองคำมันก็อิ่มไปเอง แล้วก็ไม่อยากไปเองนะคะ หลังจากที่เราเจอตัวนี้แล้วเรากินคู่นี้มานะมันก็แปลกว่า อาหารการกินเรามันก็อิ่มไวขึ้นนะอิ่มไวขึ้นแล้วมันเรารู้อะเหมือนสมองเราสั่งว่าเอ้ยไอเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะ เธอกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ทำให้เกิดโรคเซลลูไลท์ตามแขนตามขา หุ่นก็ไม่ฟิตไม่ firm นะคะ หุ่นก็ไม่ฟิตไม่ firm โรคภัยไข้เจ็บตามมาอีกโรคประจำตัว แต่ละเดือนเธอต้องไปเอายากินจนตายอะไรเงี้ย พอมาเจอตัวนี้ห่างโรงพยาบาลนะ ทุกคนห่างโรงพยาบาลนะคะ ออกกำลังกายแล้วได้สุขภาพได้ผิว ผิวก็ ใสขึ้นนะ ผิวใสขึ้นดูดีขึ้นนะคะ ผิวใสขึ้น มันก็จะแบบผ่องๆขึ้นนะคะ ทุกคนนะ พอจะได้ โปรตีนตัวนี้มานะคะ โปรตีนเข้มข้นเป็นโปรตีนเม็ดเลย ธรรมชาติ100%เลยก็คือเขาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรา แล้วก็เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆของเราให้มันเกิดขึ้นใหม่ ให้มันเกิดขึ้นใหม่ แผลเป็นอ่ะทุกคน แผลคีลอยด์แผลหลังผ่าตัดจ๋าเป็นคนมือไม่อยู่นิ่ง แผลผ่าแนวท้องอ่ะแนวนอนอ่ะ นี่น่าจะประมาณคืบหนึ่งคือใหญ่มากเลยนะคะเกาแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นคีลอยด์ทุกคนเป็นนูนโคตรน่าเกลียดเลยจากกินโปรตีนตัวนี้เข้าไปมันยุบลงนะคะทุกคนแปลกมาก กินโปรตีนตัวนี้เข้าไปทุกวันน่ะเนี่ยจ๋าผ่าได้ประมาณครบ1 ปีแล้วทุกคนโหเมื่อก่อนมันเป็นนูนขึ้นเหมือนนิ้วก้อยอย่างงี้ทุกวันนี้มันเริ่มเล็กลงทุกคนแผลผ่าคีลอยด์อ่ะ เล็กลงแล้วก็เริ่มจะเนียนกริบละทุกคนนะไม่น่าเชื่อดีนะที่ว่ามันอยู่เป็นแบบขอบบิกินี่อ่ะไม่งั้นน่าเกลียดมากๆเลยผู้หญิงเรานะคะมือไม่อยู่นิ่งเลยมันคันแล้วเกาอ่ะทุกคนคันแผลแล้วเกาอ่ะมันก็เลยเกิดเป็นแผลคีลอยด์นะคะทุกคนนะ กินโปรตีนเข้าไป6 เดือนแผลคีลอยด์เราเล็กลงนะคะแผลคีลอยด์เราเล็กลงนะตอนนี้นอกจากจะช่วยให้สุขภาพดีช่วยให้มีรูปร่างที่ดีนะคะเพราะหุ่นสวยสุขภาพดีเราสร้างได้นะคะทุกคนเราสร้างมันได้ แล้วก็ ช่วยดึงไขมันเก่าของเรามาเผาผลาญช่วยฟื้นฟูผิวนะช่วยฟื้นฟูผิวเราควบคุมน้ำหนักคือดีมากเลยนะคะโบต้าเพียเป็นโปรตีนเข้มข้นนะทุกคนนะคะ เป็นแคปซูลสีม่วงๆหลายคนอยากรู้ว่า ตัวนี้เป็นแคปซูลสีม่วงๆนะคะ ข้างในค่ะทุกคนจ๋าโบต้าพีของเราเป็นแคปซูลสีม่วงๆ ข้างในเป็นผงถั่วนะคะเป็นผงถั่วสี่สีผงถั่วสี่ชนิดมีถั่วขาวถั่วเขียวถั่วดำและถั่วแดงนะคะแคปซูลตรงนี้ก็ทำจากเปลือกเป็นทำจากข้าวเหนียวเปลือกแคปซูลทำจากข้าวเหนียวคือทั้งเม็ดนี้ออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะเป็นธรรมชาติ 100% เลยนะคะผ่านการสกัดด้วยนวัตกรรมไฮโดรไลซิสนะคะทุกคนซึ่งเล็กมาก สกัดแบบกินเข้าไปร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยภายใน5 นาทีอ่ะกรดอะมิโนคือเล็กมากๆเลยนะคะทุกคนนะพร้อมใช้งานได้เลยนำไปใช้ได้เลยภายใน5 นาทีหลังจากที่เรากินเข้าไปนะคะ และหลังจาก5 นาทีจ๋าก็ออกกำลังกาย burn เลยทุกคน burn เลยนะจ๊ะ ก็ได้แบบ เปลี่ยนไซส์ยกตู้ไปไหนอย่างหลังจากส่งของให้พี่เขาเสร็จแล้วแวะซื้อข้าวแวะซื้อข้าวแม่ค้าก็ถามอีหนูคือผอมลงว่าคือยังมีเอวมีส่วนมีทรงขึ้นเราก็บอกป้าเนี่ยเรากินตัวนี้อยู่นะเขาบอก กินโปรตีนกินกาแฟเนี่ยหนูหายไป14 กิโลแกก็บอกว่า ใช่เพราะว่าเปลี่ยนเลยแกบอกมองแล้วเปลี่ยนมองแล้วดูรู้เลยนะคะว่าตัวเราเล็กลงเล็กลงแล้วมันลีนมันกระชับมันไม่ย้วยไม่เมื่อก่อนถ้านั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านแกมันก็จะนั่งแบบกองๆนะคะเพราะว่ามันไม่กระชับไม่ฟิตไม่เฟิร์มเนาะก็มันหายไปตั้ง14 กิโลนะคะหายไปตั้ง14 กิโลนะ ไม่เพล แกก็บอกเดี๋ยวสนใจเดี๋ยวป้าจะทักไปเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะมันต้องนั่งคุยกันแนะนำนะต้องนั่งคุยกันแนะนำพอดีลูกค้าป้าแกเยอะนะคะลูกค้าป้าแกเยอะนะ ก็เราเลือกกินอย่างถูกวิธีนะเลือกกินอย่างถูกวิธีออกกำลังกายกินอาหารในครบ5หมู่นี่แหละทุกคนไม่ต้องไปอดมันกินอาหารในครบ5หมู่ไม่ต้องไปอดกินครบ3มื้อเพื่อระบบเผาผลาญที่ดีเพื่อระบบเผาผลาญที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอทริคง่ายๆเลยพักผ่อนให้เพียงพอ ระบบเผาผลาญเราจะดีมากๆเลยนะคะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่มันเสี่ยงต่อ ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างเงี้ยทุกคนอย่างแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์เงี้ยเราก็น่าจะงดถ้างดไม่ได้ก็ให้ห่างๆให้ห่างๆเพราะว่าถ้าเรากินตัวนี้เข้าไปแล้วเรายังกินแอลกอฮอล์อยู่เนี่ยมันก็จะ ตัวบวมนะคะตัวบวมมีเซลลูไลท์ด้วยแอลกอฮอล์ทำให้เกิดเซลลูไลท์ตามต้นแขนต้นขาของเรานะคะตัวบวมมันก็จะไม่ fit firm ไม่กระชับนะเราซื้อไปแล้วเราเสียตังค์590แล้วเรากินเดือนหนึ่งเราก็อยากจะมี shape มีหุ่นที่เปลี่ยนไปใช่ไหมมี shape มีหุ่นที่เปลี่ยนไปอยากจะมีหุ่นที่ fit firm กระชับนะ เราก็รักตัวเองเรารักตัวเองเราก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเลือกอะไรที่มันดีๆเข้าปากเราอะเข้าไปอยู่ในตัวเราอะนะคะทุกคนนะ คนก็เลี่ยงหวานงดหวานงดเค็มงดทอด ถ้างดไม่ได้ก็เลี่ยงเอาเบาๆเอาห่างๆห่างๆเอานะคะเลือกกินพวกต้มปิ้ง ย่างอย่างเงี้ย นึ่งอย่างเงี้ยทุกคนไข่ตุ๋นก็อร่อยนะไข่ตุ๋นอะต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่มันแบบปรุงน้อยๆโซเดียมน้อยๆนะคะตัวเรามันจะได้ไม่บวมนะคะทุกคนนะ แล้วก็หาเวลาออกกำลังกาย burn นิดนึงนะคะหาเวลาออกกำลังกาย burn นิดนึงเราก็จะได้หุ่นที่ดีนะคะ ทุกคนแล้วจากที่เมื่อก่อนก็เป็นคนจ๋าเป็นคนที่ หลับยากอยู่เหมือนกันนะกินตัวนี้เข้าไปก็ทำให้เราหลับสนิทหลับสนิทตื่นมาเราเลยมีความสดชื่น มีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากๆเลยนะคะเวลาตื่นขึ้นมา alert อะคือสมองตื่นตัวเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนตื่นขึ้นมาคือเช้าแล้วแหละรู้แหละแต่มันไม่อยากลุกอะทำไมมันเพลียมันเหนื่อยมันบ้านหมุนมันไม่มีเรี่ยวแรงนะคะมันไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยไปเยอะเลยนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะทุกคนเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีดีมากๆเลยแหละจ๋าก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะลดน้ำหนักแบบไม่ซีเรียสไม่คิดมากนะคะลดน้ำหนักแบบไม่ซีเรียสไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ กินไปเหอะทุกคนกินให้ครบ3มื้อ ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายมีวินัยนะคะใหม่ๆก็พี่น้องขาเศร้าก็สัก 10-15 นาทีก็ได้นะคะ 10-15 นาทีก็ได้ซองแรกน้ำหนักคุณอาจจะไม่ลงแต่ว่าสัดส่วนของคุณจะกระชับแน่นอนจะใส่กางเกงสบายตัวนะคะจะใส่กางเกงสบายตัวใส่เสื้อผ้าเราจะรู้ได้เลยนะคะอย่างช่วงนี้หน้าร้อนเราใส่เสื้อผ้ามันจะติดตัวเราใช่ไหมทุกคนดึงก็ลำบากอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าตัวเนี้ยมันจะทำให้ร่างกายเราลีนโปรตีนทำให้ร่างกายเรา ไม่อุ้มน้ำไม่บวมด้วยนะคะ ทุกคนนะสังเกตอยากให้สังเกตว่าเอ้ยทำไมน้ำหนักไม่ลงแต่ว่าสัดส่วนมันฟิตเฟิร์มกระชับนะคะ สัดส่วนมันฟิตเฟิร์มกระชับ อัดโปรตีนไปเลยนะคะสาวๆทุกคนนะ เมื่อโปรตีนถึงอ่ะเรากินโปรตีนให้ถึง ไม่อ่อนเพลียด้วย ไม่ ระหว่างวันเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยหิวอ่ะไม่เพลียไม่หิวไม่จุกจิก มันไม่จะไม่อยากหวานไปเองอ่ะก็แปลกเหมือนกันไม่อยากหวานไปเองคือเมื่อก่อนหิวอ่อนเพลียอยากหวาน เมื่อก่อนหิวอ่อนเพลียอยากหวานแต่ทุกๆวันนี้คือสบายเลยนะคะ ทุกคนสบายเลยจ๋าหายไป14กิโลแล้วนะ14เดือน6เดือนหายไป14กิโลนะคะ ทุกคน รอบเอวอะ เกือบ5นิ้วนะคะที่หายไปแล้วโดยเฉพาะต้นขาจ๋าเป็นคนที่ต้นขาใหญ่มากตอนนี้มันก็ลีนเราใส่กางเกงอะเรารู้ทุกคนเราใส่กางเกงเรารู้ เมื่อก่อนกางเกงยีนของเราอะเราไม่ทิ้งไงเราเก็บไว้มันดึงไม่ขึ้นมันติดตั้งแต่เลยหัวเข่ามาเนี่ยคือติดแล้วจ๋าเป็นคนที่ขาใหญ่มากเลยนะคะทุกคนทุกวันนี้ดึงขึ้นสบายแล้วเอวก็หลวมเราไม่ได้ทิ้งไงเรากลับมาใส่เสื้อผ้าเก่าเดิมๆอ่ะจ๋ากลับมาใส่ได้นะคะทุกคนนะจ๋าอยากแนะนำทุกคนเลยนะ เราจะได้มีหุ่นที่ฟิตเฟิร์มแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงคืออยากแนะนำเพราะว่ามันเป็นโปรตีนมันเป็นโปรตีนออร์แกนิกทุกคนนะเป็นโปรตีนพืช 100% เลยนะจ๊ะ 100% เลยจริงๆนะคะ สุดยอดมากๆเลยคือตัวนี้นะคะสุขภาพก็ดีนะคะเพื่อนจ๋าที่เป็นไทรอยด์ซื้อไปกินนะคะจากเมื่อก่อนเขาก็นอนไม่หลับทุกวันนี้นอนหลับสนิทดีมากแล้วก็ไม่เพลียไม่ค่อยเพลียเขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติดีขึ้นมากๆเลยนะคะซองแรกเลยนะที่เขาเห็นผลเลยเห็นผลในซองแรกเลยจริงๆนะคะทุกคนนะ เขาบอกว่า เขามีความสดชื่นขึ้นจากเมื่อก่อนมันอ่อนเพลียจากเมื่อก่อนมันอ่อนเพลียก็แปลกนะคะก็แปลก สุดยอดมากๆเลยคือเสียงตอบรับ 80-90% เนี่ยกลับมาซื้อซ้ำจ้าทุกคนสาวๆขาจ๋าแนะนำเลยนะคู่นี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่860 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ860 บาทจ๋านี่แหละเซตนี้แหละที่จ๋าลองเดือนพฤศจิกายนนะเดือนพฤศจิกายนจ๋าเริ่มลองกินมาถึงทุกวันปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันไม่จกตา มันเห็นผลจริงๆนะคะมันเห็นผลจริงๆแล้วก็คือไม่ได้ไปเสียค่ายิมไม่ได้ไปเสียค่าฟิตเนสไม่ได้ไปเสียค่าโค้ชออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์แต่จ๋าออกแบบจ๋าจะเน้นไปทางไอ้ weight ทุกคน weight training นะคะแล้วก็ cardio บ้างเป็นบางครั้งนะคะทุกคนมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อเราดีมากๆเลยอันเนี้ยแนะนำอัดไปเลย 2-3 แคปซูลตอนเช้าก่อนออกกำลังกายแล้วก็ออกตามคลิปใน YouTube ทุกคนขาทุกคนอยากลดส่วนไหนพิมพ์เข้าไปเลยนะคะพิมพ์เข้าไปเลยแล้วออกกำลังกายตามนั้นน่ะมัน มันฟิตเฟิร์มกระชับมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ลดน้ำหนักกินตัวนี้กินโปรตีนถั่วของเรายังไม่ต้องยึดน้ำหนักเป็นหลักนะคะ ยังไม่ต้องยึดน้ำหนักเป็นหลัก บางคนที่ลดเร็วลดลงไปนี่คือ ถ้าเป็นยาลดความอ้วนมันก็ไม่ฟิตไม่เฟิร์มมันย้วยด้วยใช่ไหมทุกคน แต่ตัวเนี้ย น้ำหนักไม่ลง แต่ไขมันอ่ะคุณเปลี่ยนมาเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคนไขมันเปลี่ยนมาเป็นกล้ามเนื้อหุ่นมันจะฟิตเฟิร์มนะคะ หุ่นฟิตเฟิร์ม มากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆที่จ๋าใช้มา 6 เดือนนะคะ ใช้มา 6 เดือน สุขภาพดีขึ้น ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ ไม่เหนื่อยไม่เพลีย โอเคค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่บ้านขามสนใจทักทายมาคุยกันจ๋ายินดีแนะนำทุกคนเลยนะคะ ยินดีแนะนำทุกคน ยินดีแนะนำให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะ อ้วนตรงไหนอะไรยังไง ทักมาคุยกันนะคะ ทุกคนทักมาคุยกันจ๋าแนะนำให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะคะของ <laughs> แต่ก็ว่ามันดีแหละคือเรากินเราเห็นผลน่ะ เพราะว่าขนาดกินครบ3มื้อน้ำหนักมันยังลงไปขนาดเนี้ยน้ำหนักลงแล้วไม่ลงคือตัวมันลีนตัวมันลีนแล้วฟิตเฟิร์มมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ คนดูทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ